สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องปรัชญาแห่งการสร้างความยืนยง ยั่งยืนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงชีวิตอยู่ และปฏิบัติตนของพระของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐบาลใหญ่ๆ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในสายทางกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคสมัย ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายนอกและภายใน ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังด้วยเช่นกันครับ ในการนำวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผนและการดำเนินทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ นักทฤษฎี และนักธุรกิจในทุกระดับให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบนั่นเองครับ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวางทางทุกวิถีสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นับเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อใช้ชีวิตในการเดินทางสายกลางเหมาะสมสอดคล้องวิถีชีวิตอันเป็นเรียบง่ายของคนไทย ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้เหมาะสมกับประชาชนทุกระดับ ทุกองค์กรและทุกๆอย่างจริงๆครับ หลักคุณสมบัติของความพอเพียงมีสามห่วงหรือสามห่วงเองครับ คือความพอประมาณ ความพอดี นั่นเองครับ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว เงื่อนไขในการตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมให้อยู่ในความพอเพียงมีสองระดับก็คือความรู้ หมายถึงความแสวงหาความรู้ และนำความรู้ในวิชาต่างๆมาเกี่ยวข้องมาพิจารณาเชื่อมโยง เพื่อวางแผนปฏิบัติอย่างรอบคอบนั่นเองครับ สอง คุณธรรม หมายถึงการสร้างความตระหนักในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความอดทน ในการใช้สติปัญญาดำเนินชีวิตเองครับ และผมอยากจะเจาะลึกไปที่ความพอเพียงระดับชุมชนนะครับ ซึ่งจะเกิดในทั่วๆไปในทุกอย่างที่เราชุมชนในระดับเรานะครับ คนในชุมชนมีความรวมกลุ่มกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่างเช่นบ้านใกล้เรือนเคียงกัน รู้จักคุยกันให้ของกันและกัน สร้างความเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงชุมชน และนอกชุมชนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม ทรัพยากร ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นั่นเองครับผม การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในด้านต่างๆครับ ด้านเศรษฐกิจ ไม่จ่ายไม่ใช้เงินอย่างเกินตัวนะครับ ไม่ลงทุนเกินขาเกินขนาด ด้านจิตใจมีจิตใจที่เข้มเข้มเข้มแข็ง มีจิตสำนึกที่ดี ด้านสังคมและวัฒนธรรมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รู้รักสามัคคีในชุมชุมชนนะครับ ด้านทรัพยากรธรรมชาติรู้จักการใช้จัดจ่ายอย่างฉลาดและรอบคอบฟื้นฟูนะครับ ด้านเทคโนโลยีรู้จักการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการสภาพสิ่งสภาพแวดล้อม พัฒนาเทคโนโลยีจากภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองครับ ครับ ผมขอจบการรายงานนำเสนอเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ